3 เทคนิคการเจาะรูวงกลมขั้นเทพ โดยใช้เครื่องเจาะพลาสมาสไตล์ช่างขุนเดชมีอะไรบ้างมารับชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูข้อดีของขบวนการตัดโดยใช้เครื่องตัดพลาสมากันก่อนนะคะ ข้อดีของขบวนการตัดโดยใช้พลาสมาก็คือในเรื่องของการใช้แรงในการจับ ยึดชิ้นงานที่น้อยกว่านะคะ แล้วก็อุณหภูมิในการตัดจะสูงกว่า ซึ่งจะทำให้ มีความสามารถในการตัดได้เร็วกว่า และที่สำคัญก็คือสามารถทำการตัดได้ทันที โดยไม่จำเป็นต้องใช้ความร้อนเพื่ออุ่นชิ้นงานก่อนนะคะ วันนี้ทางร้านขุนเดชการช่างจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการเจาะรูวงกลมโดยใช้เครื่องเจาะพลาสมากันนะคะ ชิ้นงานที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในภาพนะคะ จะเป็นส่วนหนึ่ง ของเตาเผาขยะไร้ควันขุนเดชหลายรุ่นด้วยกันนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของ เตาเผาขยะไร้ควันขุนเดชรุ่นเอซิเวอร์แล้วก็ในเรื่องของเตาเผาขยะไร้ควันรุ่นพิเศษ สำหรับใช้ในเรื่องของการเผาสายไฟหรือว่าขยะประเภทพิเศษนะคะ ด้านบนของเตาเผาขยะไร้ควันขุนเดชโดยเฉพาะรุ่นเอซิเวอร์และรุ่นพิเศษนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปวงกลมล้อมรอบ ซึ่งมีประโยชน์ในเรื่องของการระบายอากาศ และเป็นที่เก็บกักควันให้กลับมาเผาใหม่ได้อีกครั้ง ท่านผู้ชมหลายท่านก็ คงมีโอกาสได้ใช้เตาเผาขยะไร้ควันขุนเดชไปใช้นะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าขณะที่ใช้เตาเผาขยะ ของช่างขุนเดชควันก็จะลดลง หรือว่าแทบจะไม่มีเลย แล้วก็ในเรื่องของความร้อน ก็จะไม่สูงมากจนเกินไปนะคะ เรามาดู 3 เทคนิคในการเจาะรูให้กลมเรียบสไตล์ช่างขุนเดชมีอะไรบ้างมารับชมกันเลยค่ะ รูวงกลมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ ก็จะพบว่ามีลักษณะที่เป็นวงกลม เรียบนะคะ ค่อนข้างจะสวยงามมาก และก็ที่สำคัญก็คือมีความปลอดภัยขณะที่ใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิค กันว่าช่างขุนเดชมีเทคนิคอะไรที่จะทำให้การเจาะรูโดยใช้พลาสมา มีเทคนิคอะไรที่ออกมา ในชิ้นงานที่สวยงามเช่นนี้นะคะ มารับชมกันเลยค่ะ เทคนิคที่ 1 นั่นก็คือในเรื่องของการควบคุมความแรงในการเจาะนะคะ ซึ่งต้องมีความสัมพันธ์หรือว่าสอดคล้องกับวัตถุหรือว่าชิ้นงานที่เจาะด้วยนะคะ อย่างเช่นช่างขุนเดชจะทำการเจาะแผ่นเหล็กที่มีความหนา 3 มิล ก็จะปรับความแรงของลมไปที่อยู่ที่ระดับ 23 นะคะ ซึ่งสเกลสูงสุดก็คือ 30 ท่านผู้ชมที่ใช้งานก็สามารถปรับระดับความแรงของลมตามชิ้นงานหรือว่าลักษณะของวัตถุที่นำมาเจาะนะคะ เทคนิคที่ 2 นั่นก็คือในเรื่องของความพร้อมของผู้ใช้งานหรือว่าช่าง เนื่องจากความร้อนที่ออกมาจากเครื่องพลาสมานะคะ ก็จะมีอุณหภูมิสูง ประมาณ 10,000 ถึง 14,000 องศาเซลเซียส ถ้าเกิดว่าผู้ใช้ไม่มีความชำนาญหรือว่าไม่มีความรู้ในการเจาะนะคะ ก็จะทำให้เกิดอันตรายได้ เพราะฉะนั้นผู้ใช้งานต้องมีความพร้อมทั้งร่างกายและด้านจิตใจนะคะ การควบคุมมือในการเจาะก็มีความสำคัญ ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าช่างขุนเดชจะใช้มือด้านขวาในการจับ หัวเจาะพลาสมา แล้วก็ใช้มือซ้ายประคองมือขวาเพื่อให้ มือขวามีความนิ่งมากขึ้นนะคะ รูที่เจาะก็ออกมาไม่บิดเบี้ยว แล้วก็ออกมาในรูปที่สวยงามนะคะ เทคนิคสุดท้ายนั่นก็คือในเรื่องของการใช้ปากกาวาดรูป วงกลมก่อนที่จะทำการเจาะจะช่วยให้สามารถควบคุมการเจาะ ได้ตามที่เราวาดไว้เลยนะคะ ในชิ้นงานที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะคะ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าช่างขุนเดชได้ทำการวาดรูปวงกลมไว้รอบของชิ้นงานที่จะทำการเจาะนะคะ ซึ่ง ถ้าหากว่าท่านผู้ชม ได้ทำเช่นนี้นะคะ วาดรูปก่อนที่จะทำการเจาะ ก็จะทำให้ได้รูปวงกลมที่สวยงามไม่บิดเบี้ยวนะคะ หลังเสร็จสิ้นการเจาะรูนะคะ อย่าลืมในเรื่องของการใช้ใบเจีย เจียรอบรูวงกลมเพื่อให้เกิดความเรียบเนียน แล้วก็ไม่เกิดอันตรายขณะที่มีการใช้งานนะคะ เป็นไงบ้างคะกับ 3 เทคนิคการเจาะรูวงกลมขั้นเทพโดยใช้เครื่องเจาะพลาสมา หากท่านผู้ชมนำเทคนิคนี้ไปใช้ก็สามารถทำชิ้นงานออกมาให้สวยงามไม่แพ้ช่างขุนเดชอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม ช่องขุนเดชเตาเผาขยะไร้ควัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ